เราทำงานดึกทุกคืน วันนั้นก็เหมือนกัน เสียงรอบตัวเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง กำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ สายตากลับเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างตรงมุมมืด ผู้ชายคนหนึ่งนั่งก้มหน้า ตัวผอมซูบจนเห็นกระดูก เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเหมือนคนไร้บ้าน ความผิดปกติคือริมฝีปากเขาถูกเย็บติดกันด้วยด้ายสีดำหนาเตอะ น่าขนลุกสุดๆ จู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองเรา ดวงตาแดงก่ำจ้องเขม็งราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ แล้วเสียงแหบแห้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงเรียกชื่อเราชัดเจน แม้ปากจะปิดสนิท ทั้งที่เราไม่เคยเจอหน้าเขามาก่อน ขนเราลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกมา ไม่เคยลืมภาพนั้นเลย มันติดตาจนทุกวันนี้ยังผวา และเราก็ไม่เคยทำงานดึกคนเดียวอีกเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง